จีนจัดแสดงหุ่นยนต์สำหรับกองทัพทั้งทางอากาศทางบกและทางทะเล ที่งานแสดงสินค้ากลางกรุงปักกิ่ง สื่อก็ทำรายงานว่าจีนได้เปิดตัวความสำเร็จล่าสุดเทคโนโลยีอัจฉริยะทางการทหารของกองทัพ โดยจัดแสดงหุ่นยนต์สำหรับกองทัพทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศขั้นสูง ที่งานแสดงสินค้าในกรุงปักกิ่งตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมของกองทัพจีนมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ภายในงานจัดโดยสถาบันบัญชาการและควบคุมแห่งจีน ภายใต้การประชุม China Conference on Command and Control ครั้งที่ 9 และก็ยังมีงาน China Military Intelligence Technology Expo ครั้งที่ 7 ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วที่กรุงปักกิ่งตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และงานจะมีไปจนถึงวันพุธนี้ สำหรับงานในครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเร่งการพัฒนาความก้าวหน้าทางปัญญาประดิษฐ์ของกองทัพจีน เพิ่มขีดความสามารถของกองทัพในทุกภาคสนาม โดยอิงจากระบบเครือข่ายและข้อมูล ส่งเสริมการพัฒนาแบบบูรณาการของกลไกการใช้ข้อมูล และความชาญฉลาดของปัญญาประดิษฐ์ภายในงานนี้มีการจัดแสดงทั้งรถถังหุ้มเกราะ ยานพาหนะภาคพื้นดินไร้คนขับ ที่มีน้ำหนัก 1.2 ตัน วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งระบบลาดตระเวน ค้นหาและสามารถปฏิบัติการอื่นๆได้ เพื่อนำไปใช้ในภูมิประเทศที่มีความซับซ้อน เพื่อให้เกิดความคล่องตัวสูง นอกจากนี้แล้วยังสามารถควบคุมจากระยะไกล หรือสามารถติดตามเจ้าหน้าที่ได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะนำมาร่วมใช้กับทหารของกองทัพจีนในอนาคต นอกจากนี้แล้วยังมีโรโบชาร์คหุ่นยนต์ใต้น้ำที่ดูคล้ายกับฉลามตัวเล็กๆ แต่มีคุณสมบัติที่มีความเสี่ยงต่ำ มีความทนทานสูง ความรวดเร็วมาก และยังมีความยืดหยุ่นสูงอีกด้วย เดิมได้มีการเปลี่ยนใบพัดแบบดั้งเดิมไปสู่ไบโอนิก ที่สามารถให้ความเร็วสูงสุดได้ถึง 6 นอต หุ่นยนต์ใต้น้ำนี้สามารถนำมาลาดตระเวนได้อย่างใกล้ชิด ภายใต้ปฏิบัติการค้นหากู้ภัย การเฝ้าระวังภัยในสนาม การต่อต้านเรือดำน้ำ การสำรวจทางอุทกวิทยา การถ่ายทอด การสื่อสาร และภารกิจติดตามใต้น้ำอื่นๆ ภายในงานนี้นอกจากจะมีการจัดแสดงฮาร์ดแวร์แล้ว ยังมีการจัดแสดงซอฟต์แวร์ระบบดิจิทัลต่างๆ ที่ใช้ในการสั่งการและควบคุมของกองทัพ ที่นำมาแสดงด้วยเช่นเดียวกัน